สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะทุกท่านจากนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบได้นำลงสู่การปฏิบัติสิ่งที่เราเห็นเลยโรงเรียนนี้นะคะนักเรียนมีความสุขอยู่บนความที่เราเห็นเลยว่ายิ้มทุกห้องเรียนและยิ้มทุกคุณครูรวมทั้งท่านผอ.โรงเรียนเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะคำว่ายิ้มทุกโรงเรียนยิ้มทั้งโรงเรียนเป็นอย่างไรนะคะเราจะเห็นเลยว่ามีสถานศึกษาที่สร้างความสุขตรงนี้ที่โรงเรียนวัดใหม่ดงสักจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสพป.กาญจนบุรีเขตสามนะคะเขามี Smile Classroom แล้ว Smile จริงๆนะคะ Smile อย่างไรเด็กที่เข้ามาที่นี่ได้เล่นกิจกรรมต่างๆในการเล่นกิจกรรมตรงจุดนั้นแถมความรู้ที่ได้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่แล้วมีสิ่งที่ทำให้เขาอยากมาโรงเรียนทุกๆวันและคุณครูค่ะก็ยิ้มเช่นกันเพราะคุณครูแต่ละห้องจะมีการดำเนินการสร้างสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมแล้วก็มาโชว์กันนะคะโดยมีผอ.โรงเรียนที่ท่านยิ้มอยู่แล้วก็คือดูผลงานของคุณครูนักเรียนและทำให้เราเห็นเลยว่านักเรียนที่นี่มีจำนวนมากมายที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้จะมีความสุขกันแค่ไหนและเขามีวิธีการดำเนินการอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ตั้งแต่ข้างนอกแล้วก็ในห้องเรียน ข้างนอกคือการตกแต่งภายนอกให้สวยงาม ข้างในก็เป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็จะมี ห้า ขั้นตอนนะครับห้องเรียนแห่งรอยยิ้ม Smile Classroom ก็เริ่มจาก S Share and Style Share คือการมีส่วนร่วมตกแต่งห้องเรียนให้มันสวยงาม แล้วก็การได้มาซึ่งซึ่งทรัพยากร สไตล์คือตกแต่งไงก็ได้ที่คุณคิดว่าสวย นั่นคือ S M คือวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้ สิ่งอำนวยความสะดวก พัดลม โปรเจคเตอร์ ปรินเตอร์ อันนี้คือ material คือเมื่อจัดสรรให้ต้องพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ I คืออินเทอร์เน็ตนะของเราอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทั้งโรงเรียนแล้วก็ในห้องเรียนก็ให้ครูก็ได้สืบค้นอินเทอร์เน็ตจากจากสัญญาณได้เลยนะครับมีจะมีโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ L คือ learning นะครับเนี่ยคุณครูต้องมีแผนการสอน มีสื่อ มีใบงาน มีวัตถุอุปกรณ์ให้พร้อมที่จะสอนเด็ก รวมทั้งป้ายนิเทศด้วยนะครับ เมื่อมี S M I L แล้วก็จะเกิด Enjoy คือบรรยากาศห้องเรียนที่มีความสุข ครูสอนแบบ Active Learning เด็กก็โต้ตอบแบบ Active Learning บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศที่เต็มด้วยความสุข ก็จะเป็น S M I L E คือห้องเรียนแห่งรอยยิ้ม Smile Classroom ถ้ามีการประเมินแล้วถ้าได้ป้ายระดับโรงเรียนจะเป็นตัวนี้นะครับ Smile Classroom อันนี้ของเขตพื้นที่นะครับของเขตพื้นที่ก็จะได้ป้ายเพื่อผ่านว่าผ่านการประเมิน นะครับส่วนนี้ก็เป็นโปรโปรไฟล์ของคุณครูนะครับเราจะไม่ใช้ป้ายชื่อเราจะเป็นโปรไฟล์มีข้อมูลพื้นฐานมีผลงานว่าคุณครูแต่ละท่านได้รับรางวัลอะไรมาบ้างอันนี้เป็นโปรไฟล์นะครับทุกห้องก็จะเป็นห้องเรียนแบบนี้นะครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นห้องเรียนของชั้นป สามทับหนึ่งนะครับที่เป็น Smile Classroom ก็ดูจากทั้งสามป้ายที่ผ่านการประเมินนะครับ นะครับส่วนข้างในก็เป็นบรรยากาศที่คุณครูเขาเขาจัดการเรียนการสอนนะครับที่เป็น Smile Classroom นะครับที่เป็น Smile Classroom นะครับครูก็จัดการเรียนการสอนนะครับ นะครับให้เด็กได้ ได้โต้ตอบกับครูนะครับได้ถามได้ตอบนะครับกิจกรรมที่เป็นเชิงรุกนะครับ บรรยากาศห้องนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับนะครับทั้งผู้สอนและก็ผู้เรียนนี่ก็เป็นห้องเรียน Smile Classroom ของโรงเรียนเราครับ
โรงเรียนเราอยากให้นักเรียนมาโรงเรียนมาแบบมาแบบอยากมาโดยที่มาจากจิตใจของนักเรียนค่ะคือความสุขเนี่ยมันเป็นคำตอบคำตอบหนึ่งที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองทุกคนนะคะต้องการเพราะว่าความเป็นเด็กอะค่ะเด็กเขาจะไม่มีการเสแสร้งหรือแสดงความรู้สึกที่ขัดกับตัวเองอะค่ะเพราะว่าเด็กอะเขาจะมีความสุขก็คือมีความสุขอยากมาโรงเรียนนะคะเขาก็เลยแสดงออกถ้าวันไหนที่อยากมามาโรงเรียนแล้วโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของเขาดังนั้นโรงเรียนก็คือจะดึงดูดให้เขามาโรงเรียนและมายังไงให้มีความสุขเขาก็จะอยากมาโรงเรียนค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะคะ กระบวนการที่เราจัดการกับความสุขของนักเรียนเนี่ยหนึ่งคือเราต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลก่อนนะคะสิ่งสำคัญเลยเด็กเราจะจัดการเรียนรู้ยังไงให้เด็กมีความสุขดังนั้นการรู้ของเด็กจะเกิดจากการเล่นค่ะก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยจะจัดกิจกรรมทั้งหมดหกกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมหลักแต่ทุกกิจกรรมจะ มีการเล่นเล่นยังไงให้มีความสุขเรียนยังไงให้มีความสุขนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราอยากจะมอบให้กับเด็กค่ะเล่นแบบไหนที่ทำให้เกิดความสุขก็คือการเล่นโดยการลงมือปฏิบัติค่ะยิ่งเด็กเล่นเยอะยิ่งเด็กทำกิจกรรมเยอะๆอาจจะมีกิจกรรมกลุ่มหรืออาจจะมีกิจกรรมเดี่ยว แต่ก็คือเขาได้ลงมือทำและสร้างผลงานที่ออกมาจากความรู้สึกของเขาเองจะทำให้เขาเกิดความสุขแล้วก็อยู่กับคนอื่นได้นะคะโดยที่เขาอาจจะแสดงความรู้สึกผ่านการระบายสีแสดงความรู้สึก ผ่านการเล่นเล่นกับเพื่อนการนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะทำให้เขาเกิดความมั่นใจในตัวเองและเขาก็จะเกิดความสุขในตัวของเขาเองค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นผลงานที่เด็กๆได้ทำนะคะ เกี่ยวกับวรรณยุกต์ค่ะ เพราะว่าเด็กๆต้องเรียนรู้พยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ค่ะ เป็นพื้นฐานให้เขาได้รู้จักการผสมคำนะคะ อย่างตัวอันนี้นะคะก็จะเป็นวรรณยุกต์ให้เขาได้ลองเติมคำค่ะ เพื่อที่เขาผสมแล้วจะได้อ่านออกเสียงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นไม้เอกคำว่าวิ่งวออีงอวิงไม้เอกวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาได้ผสมคำทั้งพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์อะค่ะ เพื่อให้เขาผสมคำอ่านคำคำนั้นได้ ให้เขาได้อ่านออก
Once upon a time in this small village at the edge of the wood, there lived a very pretty young girl. Since she always wore a red cape with a hood, she was known as Little Red Riding Hood. นี่คือนิทานภาษาอังกฤษค่ะ หนูชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ที่โรงเรียนนี้มันจะเป็นโรงเรียนที่มีห้อง Smile Classroom ค่ะ โรงเรียนนี้จะ smile ทุกวิชาค่ะ แล้วหนูชอบทุกวิชาเลยค่ะ ทุกคนจะจะเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะ คุณครูจะแบ่งเขตบริการค่ะ หนูดีใจที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ มาสมายด้วยกันนะคะ